คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ฮะวันนี้ก็เหมือนมาพบฮะ
ค่ะพบ กันอีกครั้งนะคะกับช่อง Blue Tiger วิทยุสื่อสาร
ครับ
ค่ะ วันนี้ทางช่องเรานะคะ ก็จะมีเกร็ดความรู้มาเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ครับ อา จจะฉีกแนวไป
ค่ะ
นะครับ
ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับวิทยุสื่อสาร
ต้องคอยดูว่าเราจะนำเสนออะไรนะครับผม
นะคะ แต่ ค่ะ แต่วันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องติ่งเนื้อ หรือว่าเป็นหูด หรือว่าไฝขี้แมงวัน
เป็นไฝ ฮะ
นะคะ ใครที่มีปัญหา เดี๋ยววันนี้มาติดตามกัน
ครับผม
นะคะ ท้ายๆคลิปเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการแก้ไขให้
ครับผมต้องออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ได้เอาพวกสมุนไพรอะไรมาขายไม่ใช่นะครับไอ้นี่ทำเองได้เลยนะครับที่บ้านนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะทำเองง่ายๆ ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องไปยิงเลเซอร์ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
เราไม่ได้เป็นเหมือนกับธุรกิจขายตรงนะครับเราเอานำเสนอเฉยๆทีนี้
นะคะ ค่ะ ค่ะ ให้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ
เพราะว่า ทำกับตัวเองมามันได้ผลครับ
ค่ะ ค่ะ
มันหลุดครับ
ค่ะ
เราก็เลยเอามาฝากกันนอกเหนือจากวิทยุสื่อสารแล้วยังมีความรู้เกี่ยวกับอย่างอื่นด้วยนะครับผมก็จะหาเกร็ดความรู้แบบนี้มา
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาให้เรื่อยี่ๆนะคะ
เก ยวกับพวกสุขภาพเกี่ยวกับสุขภัณฑ์ที่บำรุงรักษาผิวอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ก็คอยติดตามนะคะ
คอยติดตามเรื่อยๆครับผม
กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะคะ
ครับ
จะได้ มีความรู้อะไรหรือว่ามีอะไรที่มีประโยชน์กับท่านผู้ชมก็จะได้เอามานำเสนอให้
ผมจะเอามาแชร์ ครับจะเอามาแชร์ให้ฟังว่ามันได้ผลยังไงหรือยังไง
นะคะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างจะมีเยอะครับแต่เราก็บางทีก็ลืมแล้วพอมาทำตรงเนี้ยเอ้ยมันดีเว้ยก็เลยเอามาฝากลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางท่านผู้ชมที่คอยติดตามเราอยู่นะครับมันจริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่แบบราคาแพงเลยนะครับใช้วัสดุเล็กๆน้อยๆที่หาซื้อได้ตามท้องตลาด
ค่ะ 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 ก่อนอื่นนะคะ
นะครับ
คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะเตรียมอันนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ
ครับ ครับ คืออะไรครับ
อันนี้คือปูนแดงค่ะ
ครับผมมีอะไรอีกครับ
นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ สบ
ครับโอู้
ก้อน
สบู่ก้อนเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้เลยไหมครับ
นะคะ ไม่ต้องค่ะ สบู่ก้อนเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ
อืม ครับผม
อันนี้ไม่ได้จริงๆเราต้องปิดไหม
ไม่ต้องปิดก็ได้ครับ
<laughs> ต้องปิดยี่ห้อไหม
ครับผม
นะคะ แล้วก็เป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่านะครับ
นะคะน้ำเปล่าน้ำใสๆเลย
ครับ
นะคะ
นะฮะ
ก็เตรียมเอาไว้แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาดูกันว่าจะทำยังไงบ้าง
ปัญหาหลักๆของผมก็คือที่ผมเป็นอยู่ก็คือติ่งเนื้อที่มันยื่นออกมาแบบ
ค่ะ ค่ะ
มันรำคาญตามผิวหนังอายุเยอะๆมันก็จะมีนะครับตรงคอ
มันรำคาญ ค่ะ จะมีกันแทบทุกคนนะคะ
ใต้รักแร้อะไรพวกเนี้ยขาเขอพวกเนี้ยใช้ได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วบางคนนี่พอมีอย่างพี่ต้นเนี่ย พอมีมันขึ้นมาเนี่ย แล้วพอเราขยับแขนเราอะไรมันสีแล้วมันเจ็บ
เกิดปัญหา สีอย่างเงี้ยเราวิ่งครับมันแสบ
ค่ะ
ติ่งเนื้อมันเหมือนกับโดนขยี้ขยี้บ่อยๆมันแสบก็เลยทำยังไงวะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากัน
ก็คือ ครับผม
นะคะส่วนวันนี้เราจะ
ฮะ ครับ
นำเสนอเรื่องอะไรคะเกี่ยวกับวิทยุสื่อสาร
วันนี้เนี่ยผมมีคอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ว่า อยากจะดู การทดสอบเสา TAXI PRO กับเสายาง
ค่ะ ค่ะ
ของวิทยุสื่อสารเนี่ยว่ามันต่างกันขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคืออย่างนี้
เสาที่ติดมากับ
ครับผม
ตัวเครื่องเลยนะคะเวลาเราซื้อนะคะระยะมันจะได้แค่ไหน
ครับ ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็เสา TAXI PRO นะคะ
ตัวนี้จะเป็นย่าน245นะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องสีแดง
ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆจะมีย่าน1415ก็มี1617ก็มี
ค่ะ
นะครับแต่ก็คือความยาวจะต่างกัน อยู่ที่การแมทชิ่งของเสาอยู่ที่ความถี่ของเสานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่ามันต่างกับเสายางยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันให้ดู
ค่ะ เดี๋ยวไปทดสอบให้ดูเลย
ผมจะเอาเครื่องตัวนี้ไว้ที่ร้าน1เครื่อง
ค่ะ
ที่ร้านผมเนี่ยก็คือจะมี
ค่ะเดี๋ยวมีน้องคอย
น้องอยู่คนหนึ่ง
รับ
ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
นะคะแล้วก็ เราจะมาส่งให้ดูว่ามันจะได้ระยะทางประมาณไหนนะคะความแตกต่างของเสาสองตัวนี้
ครับผม เดี๋ยวเราจะเอารถขับออกไปดูว่ามันได้ระยะทางกี่ร้อยเมตรกี่กิโลกันนะครับว่ามีสัญญาณคุณภาพเสียงที่เป็นยังไงนะครับผม
ค่ะ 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 โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับผม ก่อนไปทดสอบข้างนอกนะครับอันนี้คือเสา TAXI PRO 245นะครับผมจะแปะไว้บนหลังรถผมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ลากสายเข้าไปในรถแล้วเราไปดูกันว่ามันได้กี่กิโลนะครับ
นี่นะคะตอนนี้เราออกมาจากร้านประมาณ500เมตรกว่าๆเดี๋ยวเรามาทดสอบสัญญาณกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเรียกโดยใช้เสายางก่อนนะครับ เต้ยเต้ย ตอนนี้สัญญาณเป็นไง กดคีย์แน่นๆนะเต้ย
ทำไมตรงนี้ซ่าจัง
ตรงนี้ซ่าเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น TAXI PRO นะลูก
เดี๋ยวรอแป๊บ
รอสักครู่
ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนเป็นเสา TAXI PRO นะคะที่เราต่อไปด้านนอกรถ
เต้ยเต้ย สัญญาณเป็นไงบ้างอันนี้
ทาง
ตัวนี้อยู่ในรถก็เปลี่ยนเป็นเสา TAXI PRO แล้วครับสัญญาณรับเต้ยได้16ระดับ5ชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบต่อนะครับในระยะน่าจะ1กิโลเนาะ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ 1 กิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเสายาง
เสายางนะครับ
อีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงค่ะ
ครับผม1 กิโลกับเมื่อกี้300เมตรนะครับลองดูสัญญาณเสียงนะครับ
ตะกี้ 500 เมตรค่ะ
500เมตรนะครับโอเคเดี๋ยวดูสัญญาณเสียงนะครับ
ค่ะ
เต้ยเต้ย เต้ยครับเต้ย1กิโลเสายางนี่
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินนะครับ
ค่ะ
เต้ยเต้ยครับเต้ย โอเคผมเปลี่ยนเป็นเสา TAXI PRO นะครับ
TAXI PRO นี่อย่างที่เคยแจ้งไว้นะคะ
ครับ
ก็คือเสาเราเมื่อสักครู่เราติดไว้บนหลังคา
หลังคารถตู้นะครับ
แล้วนี่ก็คือลอยเข้ามา แล้วก็ปิดประตูได้อย่าง
ครับ
ปกติเลย
ครับจริงๆเราเดินให้มันเรียบร้อยก็ได้นะครับแต่ผม
ค่ะ ค่ะวันนี้เรามาชั่วคราวแค่ทดสอบ
คร่าวๆ ครับผม เต้ยครับเต้ย โอเคสัญญาณเป็นไงครับ
TAXI PRO นี่ก็น่าจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็คือรับได้ เต้ยเต้ยนั่งอยู่ตรงบ่อปลาใช่ไหมครับ อาจจะต้องลองให้เดินออกมาหน้าบ้านไหม
ลองดูค่ะ
เต้ยลองเดินออกมาหน้าบ้านครับ พอดีว่าในบ้านเนี่ยมันจะเป็นจุดที่วกเข้าไปใน
ค่ะ
โอเคหน้าบ้านสัญญาณจะดีกว่าครับยืนอยู่หน้าบ้านจะดีกว่าครับเพราะว่าเราทดสอบตรงทางเรียบครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อ
โอเค
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ 1 โล 7แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยเสายางอีกทีหนึ่งค่ะ
เต้ยครับเต้ย
เสายางนี่ตั้งแต่ตอนที่
เต้ย
1 กิโลเมตรก็
ก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วครับ
ไม่ค่อยได้แล้วนะคะ
คือจริงๆแล้ววิทยุสื่อสารพวกนี้5วัตต์นะครับใน5วัตต์ด้วยกันเนี่ยจะเรียกกันในทางราบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่า1กิโลก็เป็นระยะที่ผมว่าเก่งแล้วนะครับลองดูอีกทีนะครับเต้ยเต้ยครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่น่าได้ละเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเสา
ค่ะ แท็กซี่โปรดูค่ะ
แท็กซี่โปรนะครับ แท็กซี่โปรนี่ผมว่าน่าจะดีกว่า เต้ยครับเต้ย สัญญาณเป็นไงบ้างครับตอนนี้อยู่ที่ระยะกิโลกับ500เมตร
1 โล 7ค่ะ
โอเคครับตอนนี้ TAXI PRO รับเต้ยได้ระดับ 16.4 นะครับมีเสียงโซดาเดี๋ยวจะไปอีกระยะหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ
ค่ะไปกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่2โล3แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองทดสอบเป็นเสายางอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับผม เต้ยครับเต้ย เต้ยครับเต้ยครับ
อย่างที่บอกเนาะ เสายางนี่ประมาณ1กิโลก็
เรียบร้อยครับ
ไม่ได้แล้ว ค่ะ
ทีนี้มาเป็น TAXI PRO แล้วนะครับ
ค่ะ
เต้ยว2เต้ย เต้ยว2ครับเต้ยครับ TAXI PRO ก็ตรงนี้จะเป็นจุดอับผมเคยทดสอบนะครับบางช่วงเนี่ย
ค่ะ
เลยออกไปหน่อยนึง
ค่ะ
3กิโลกลับกลายเป็นว่าส่งได้เดี๋ยวเราลองไประยะที่ไกลกว่านี้หน่อยนะครับตอนนี้ระยะที่ไม่ได้แล้วก็คือ2กิโลกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปอีกนิดนึงขยับขึ้นไปนะครับแล้วลองดูว่าจะไปถึงไหนนะครับ
ส่ง ค่ะ ค่ะ 2 กิโลค่ะ โอเค ค่ะ โอเค ตอนนี้ระยะอยู่ที่2โล6แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองทดสอบดูอีกทีนึงค่ะ
ครับผม เต้ยเต้ย เต้ยครับเต้ย ตอนนี้ไม่ได้นะครับเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ
ค่ะเสายางนี่ไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปที่
นะคะ
TAXI PRO นะครับ
ค่ะ เสายางนี่เดี้ยงตั้งแต่ตอน1กิโลแล้ว
เต้ยครับเต้ย
ค่ะ
โอเค
ตรงนี้จะเป็นช่วงที่ดู
สัญญาณเต้ยชัดเจนนะครับระดับ 16.3 นะครับ
ไม่ค่อยมีอะไรมาบัง
ใช่ครับตอนนี้
นะคะมันก็เลยน่าจะสัญญาณมันเลยดี
อย่างที่ผมบอกครับระยะทางบางทีทางอากาศบางทีมันไม่มีอะไรมาบังเลย
ค่ะ
บางทีตัดตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ระยะทางที่เรามาเนี่ย มันไกลกว่าที่เราที่เมื่อกี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เต้ยลองนับ1 ถึง 10มาทีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ
โอเคครับชัดเจน 16.4 ครับเดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ก็อย่างที่บอกเนาะ ถ้ามันเป็นทางโล่งเลยอะค่ะ มันก็จะรับสัญญาณได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่ามันมีบ้านมีตึกมีกำแพงมาบังทีมันก็จะรับสัญญาณได้ไม่ค่อยดี
ครับ อย่างที่บอกว่า สัญญาณวิทยุสื่อสารบางลูกค้าบางท่านถามผมว่า ส่งได้กี่กิโลเป็นคำถามโลกแตกมากแล้วก็ตอบยากมาก
ค่ะ
เราบางทีเนี่ยเห็นหน้ากันก็ไม่ถึงก็มี
ค่ะ
บางทีเนี่ยโอ้โหขับออกมา 7-8 กิโลยังรับกันได้ก็มีเนี่ยแหละครับก็คือสาเหตุหลักๆก็คือมันอยู่ที่
ค่ะ
location
ค่ะ
สภาพอากาศมันเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารหมดเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้เราก็เดี๋ยวมาทดสอบกันในระยะต่อไปนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ในระยะที่3โล2นะคะ เดี๋ยวเราลองเสายางอีกรอบหนึ่งค่ะ
เพื่อมีปาฏิหาริย์นะครับเผื่อมีปาฏิหาริย์เต้ยครับเต้ย
ค่ะ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงครับ
ไม่มีจริง
เต้ยครับเต้ย ไม่มีปาฏิหาริย์นะครับ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวลองครับลอง TAXI PRO ของเรานะครับที่ว่ากันว่ามันดีนะครับ เต้ยครับเต้ย
ครับผม
ยังได้ค่ะ
ยังได้นะครับ TAXI PRO ในรถตู้นี่ยังได้อยู่ระยะ3กิโลครับเต้ยนับ 1-5 ให้ทีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ
โอเคครับแถมมาด้วยครับ
โอเค
ไปกันเดี๋ยวไปกันต่อเดี๋ยวทดสอบต่อครับ
ค่ะ ก็
ครับผม
อย่างตอนนี้3โลกว่ายังชัดเจนกว่าตอน2โล
<laughs>
2โลตะกี้เอ๊ะไม่ใช่2โลเนาะตอนโล7นะคะ
โลกว่า มันอยู่ที่พื้นที่ด้วยแล้วก็อยู่ที่หลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ
ก็ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจจะเป็นเหมือนกับเส้นตรงผ่าขึ้นไป
ค่ะ
ถนนมันอาจจะคดเคี้ยวอันนี้เราก็ไม่ทราบได้แต่เราจับไมค์ของจักรยานที่ผมปั่นออกมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ระยะทางตามนั้นก็คือตามไมค์เลยครับ3กิโลกว่าอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบกันที่ระยะทางที่4กิโลดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะมาอยู่ในระยะที่4โล1แล้วนะคะเดี๋ยวเราลองทดสอบเสายาง
เสายางเพื่อมีปาฏิหาริย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เต้ยครับเต้ย เต้ยครับเต้ยเสายางไม่มีประโยชน์แล้วนะครับตอนนี้เรามาดู
ค่ะ
TAXI PRO กันนะครับ เต้ยครับเต้ย เต้ยเต้ยเต้ยว2เต้ย เต้ยว2เต้ย TAXI PRO ก็น่าจะเรียบร้อยละ
ก็ไม่ได้แล้ว ค่ะ
เต้ยครับเต้ย โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นอันว่า
ก็ เอาเป็นว่าสรุปที่ประมาณ3 โลกว่าๆ
ไม่น่าได้ละ 3 โลกว่าๆนะครับผมว่าในพื้นที่ราบ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยวิทยุขับรถกันออกมาใช้เสา TAXI PRO ได้3กิโลโอเคแล้วครับเดี๋ยวเราไป
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ร้านกัน
ที่ออฟฟิศ ไปสรุปกันนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม เราไปทดสอบกันมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้จะเป็น
ค่ะ
ที่เมื่อกี้เราดูคลิปกันนะครับที่เราไปทดสอบกัน
ค่ะ
หลักๆเลยเราก็ เสา TAXI PRO ดีกว่าชัดเจนอย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะ
บางที ระยะทางเนี่ยที่เห็นเนี่ย ก็คือใกล้ๆเนี่ยบางทีกลับรับไม่ได้แต่ไปไกลๆบางทีกลับรับได้เนี่ยก็มันอยู่ที่พื้นที่และ location ด้วยพื้นที่สภาพอากาศนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า ปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้สัญญาณบางทีถ้าใกล้ๆบางทีอาจรับไม่ได้ไกลๆอาจรับได้มันก็เลยเป็นปัญหาโลกแตกว่าวิทยุสื่อสารมันส่งได้กี่กิโลกันแน่คำถามแบบเนี้ยก็คือจริงๆมันตอบยากแต่โดยปกติแล้วเราก็ควรที่จะซื้อที่เป็น5วัตต์ ถ้าเป็น 0.5 วัตต์เนี่ยเราจะหวังผลได้เลยก็คือแค่ประมาณ 200ถึง300 เมตร
ค่ะ
ไม่เกิน 1 กิโลอะฮะเอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันจะใช้ได้พื้นที่แค่นั้นนี่ 5 วัตต์มัน
เพราะว่าขนาดนี่ 5 วัตต์ ยังได้ประมาณแค่1กิโล
ใช่ครับ
นะคะ
1 กิโลนี่คือหวังผลนะครับ แต่ต้องใช้นี่ไอ้นี่ก็คือต้องใช้ตัวช่วยโดยใช้เสา
ค่ะ ค่ะ
TAXI PRO ด้วย
ก็ TAXI PRO นี่ได้ที่ตะกี้เราทดสอบกันประมาณ
นะครับ
3-4 กิโล
3-4 กิโลนะครับแต่นี้เป็นการทดสอบที่เป็นพื้นที่ราบเลย
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกที่ผมไปทดสอบเนี่ยจะเป็น จะให้น้อง
เคยทดสอบโดยการที่ขึ้นไปอยู่บนทอเลสชั้น 2
อยู่บนทอเลส ชั้น 2 ที่บ้านเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วผมวิ่งออกไปประมาณ 5 กิโลได้
อันนั้นก็จะประมาณ 5-6 โล
5-6 กิโลได้ นะครับนี่มีคลิปอยู่เดี๋ยวแปะคลิปให้ดูได้
นะคะ
ถ้าเกิดใครก็ไม่เคยติดตามคลิปแรกๆเนี่ยมันจะมีการทดสอบตัวนี้ผมจะขี่ยาวๆไปทดสอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็ซึ่ง TAXI PRO เนี่ยถ้าติดรถแล้วก็ขับตามกันคิดว่าน่าจะโอเคเลย
ครับ ครับ ดีเลยครับดีเลยนะครับสัญญาณมันลดความเขาเรียกว่าลดความ
ค่ะ
ความซ่าของสัญญาณลดเหมือนกับถ้าเราใช้เสาสไลด์หรือเสายางในรถเนี่ย
ค่ะ
มันเกะกะ ผมเคยทีนึงใช้เสาสไลด์แล้วก็เปิดกระจก
เสาสไลด์มัน ค่ะ
เปิดกระจกเสร็จ พอดีว่าตอนลงรถแล้วปิดรถเนี่ยเราปิดทับเสาสไลด์เลยหักเลยนะครับบางที
เราลืมค่ะ ลืมเอาสไลด์ลงสไลด์เก็บนะคะ
นะฮะ มันก็เลยเกะกะใช้เป็นอย่างนี้
อันนี้นี่สะดวกสบาย
ดีกว่าสายก็ปิดทับ
นะคะแล้วก็ราคาไม่ได้สูง
ใช่แพงกว่าเสาสไลด์นิดหน่อยเอง
ค่ะเดี๋ยวยังไง ลงลิงก์ไว้ให้นะคะใต้คลิปจะมีลิงก์สำหรับไปเลือกซื้อได้เลย
ครับผม มีทุกย่านนะครับ แพ็คง่ายด้วยเพราะว่ามันไม่ยาวมันถอดได้
ค่ะ ค่ะ
มันมีเมาส์ชุดหนึ่งเสา
ค่ะ
เป็น
ประกอบไม่ยากเลยค่ะ
ประกอบไม่ยากก็ไขเข้าไปได้เลยก็คือคล้ายๆน็อตนะครับ
ค่ะ คือเรียกว่าแกะแล้วใช้ได้เลยจะเดินให้มันดูดีหน่อยก็ได้หรือจะไม่เดินสายก็แล้วแต่ใช้
ครับผม ครับ ใช้เสร็จแล้วเก็บก็ได้
ใช่
เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไปจอดเหมือนกับบางทีเด็กเขาเห็นนะโอ้มันน่าขโมยเว้ยเอาเลยถอดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันถอดง่ายแต่ว่าเวลาเราติดบนรถเนี่ยมันจะไม่มีทางหลุดเลย
ครับ ไม่หลุดไม่หลุดครับผมขับเร็วๆก็ไม่หลุด
นะคะเพราะว่า
เมื่อกี้ก็ขับด้วยความเร็วอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
50-60นะครับ
ค่ะ
ก็ยังโอเคอยู่ครับครับผมว่าบางคนก็ขับ
ค่ะ จริงๆขับเป็นความเร็วเป็นร้อยก็ไม่น่าหลุดเพราะว่าแน่นมากนะคะ
100 ก็ไม่หลุดมันค่อนข้างแน่น แน่นปึกเลยนะครับ โอ้
ค่ะ
วันนี้วิทยุก็จะมาจบตรงเนี้ยก็คือเดี๋ยวใครมีอะไรอยาก
ค่ะ อยากทราบนะคะ
ทราบอีกคอมเมนต์มาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเสนออีก
ค่ะ
นะครับตอนนี้เรามาดูเกร็ดความรู้
ส่วน ที่ เราเกริ่นเอาไว้นะคะสำหรับผู้ที่เป็น
ครับ
ติ่งเนื้อ
จริง
หรือเป็นหูดหรือ ไฝ
ครับ
นะคะแล้วอยากจะกำจัดออกนะคะ
ครับ
ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ วันนี้เรามานี่ค่ะ เราใช้สบู่นะคะ สบู่ก้อนของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือว่าบางท่านถามว่าจะใช้สบู่เหลวได้ไหม สูตรเนี้ยค่ะ ที่ได้มาเขาว่า สบู่เหลวมันจะไม่ค่อยดี
อาจจะมีความเป็นกรดเป็นด่างต่างกันกับสบู่ก้อนพวกนี้นะครับ
นะคะ ใช่ ค่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบ
ก็ อันนี้เราก็ใช้เป็นสบู่ก้อนดีกว่านะคะ
ครับ
ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ
ครับ
เราหาอะไรก็ได้นะคะ แข็งๆ อย่างอันนี้เป็นที่ตัดเล็บ
ครับ
นะคะ เอามาขูดค่ะ
ไม่ใช่มาขูดไฝขูดสิวติ่งเนื้อไม่ใช่นะครับ
ขูด <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เอามาขูดสบู่ก่อนนะครับ
ขูดสบู่ให้มันเป็น จะเรียกว่าอะไรดีเป็น
เป็นเส้นๆคุยเป็นฝอย
ฝอยๆ นะคะ ซึ่งเราจะใช้สบู่เนี่ย ปริมาณพอๆกับ เขาเรียกอะไรปูนแดงใช่
ปูนแดงนะครับ ปูนแดงนะครับน้ำอะครับน้ำ
น้ำเนี่ย เดี๋ยวเรามาใส่เนี่ย แล้วดู ความเข้มข้นนะคะ ไม่ได้
ไม่ได้ฟิก
ฟิกว่าจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ
ปริมาณเท่าไหร่เอาให้มันเหนียวเหนียวพอที่จะแต้มได้นะครับ
ใช่
พอที่มันจะแต้มได้
ค่ะ
ผมเมื่อก่อนเนี่ยผมแชร์ประสบการณ์นะครับ ผมเคยเป็นติ่งแบบใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงคอ โอ้ขึ้นมาประมาณ 6-7 เมตรนะครับ แล้วผมไปคลินิก ไปจี้ออก ไปตัดออกโดยเลเซอร์ โอ้โห เม็ด700ครับ เม็ดหนึ่ง700อ่ะมันผม
ค่ะ ถ้าเราไปหาหมอไป
700อ่ะครับ
ให้เขาตัดให้
ครับ
ใช้เงิน
ครับ
พอสมควรนะคะ
ตอนนี้ก็คือผมมาดูมาเจอ
มาเจอสูตรนี้ค่ะ
สูตรเนี้ย ก็คือ มันประหยัดเงินลงไปได้เยอะ
ใช้เวลาในการ
ครับ
แต้มแล้วก็รอมันหลุดเนี่ย อยู่ที่ความใหญ่ ของ
ของเนื้อที่มัน
ติ่งเนื้อหรือว่าหูดอะไรพวกนี้นะคะ ก็อย่างของพี่ต้นตอนนั้นติ่งเนื้อที่ทำแล้วหลุดเนี่ย ใช้เวลาประมาณ2วันใช่ไหมคะ
2 วันเองครับ 2 วันหลุดเลยคือมันจะเหมือนกับพอเราทาปุ๊บมันจะคันๆแสบๆหน่อยๆแต่ไม่ได้แสบเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็แห้ง แล้วเราก็ไปจับจับมัน
ค่ะ
คือมันก็จะกลายเป็นคล้ายๆสะเก็ดแผลครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนกับเขี่ยๆเอ้ยมันหลุดมันหลุดมันค่อยๆหลุดไป
เราก็หลุดไปเลย ค่ะ
แต่มันไม่ทำปฏิกิริยากับผิวที่ปกตินะครับ
ค่ะ
คือไอ้ผิวที่ปกติไม่หลุดไปด้วยนะครับ ถ้าหลุดไปด้วยนี่เรียบร้อยเลย เหมือนน้ำร้อนลวกเลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ ปูนแดงเนี่ยเราก็เอามา คือไม่ได้จำกัดว่าปูนแดงจะต้องเท่านี้ สบู่ต้องเท่านี้ แต่ถ้าเอาปูนแดงแค่ไหน สบู่เราก็ขูดมาให้ปริมาณมันเท่าๆกัน
ครับ
พอๆกันนะคะ แล้วแต่เราอยากทำเยอะทำน้อย แต่ จะบอกเลยว่าไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่า
ครับ
เวลาเราใช้เนี่ย เราก็ แค่แตะๆนะคะ
อืม
ตรงหัว
คาร์เนบัต
เขาเรียกว่า หัวของหูดหรือว่า
อืม
ไอตัวที่เราจะเอาไปรักษา
ติ่งเนื้อ ครับ
นะคะ เนี่ยค่ะ เราใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ
อืม
แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันค่ะ
ครับ
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งน้ำเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ทีละนิด
ครับ
ใส่ลงไปก่อนหน่อยนึง แล้วเราก็คนก่อน
ครับ
ถ้ามันแห้งเกิน เราก็ใส่ลงไปอีกนะคะ
ครับ ครั้งต่อไปพอเวลาเราจะมาใช้อีกเราทำไงครับ
แล้ว ค่ะ ถ้ามันแห้งเกินเราก็
ครับ
ใส่น้ำเติมได้
อืม
นะคะคือเราทำครั้งเดียวเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็เอาไว้ใช้ได้หลายๆวันเลย
ยาวๆเลย
นะคะ
ครับ
ซึ่งบางคนเนี่ยบางทีถ้าสมมุติว่าอาจจะเป็นติ่งเนื้อที่ใหญ่ อาจจะต้องใช้ถึง1สัปดาห์ ตัวเนี้ยค่ะ พอเราคนเข้ากันเนี่ย แล้วเอาไปแตะ ตรงติ่งเนื้อหรือตรงหูดที่เราเป็นเนี่ยนะคะ ใช้สักวันละ2ครั้ง ก็คือเช้า เราก็อาบน้ำเสร็จเราก็มาแตะที่หัว ตรงพื้นที่ไม่ต้องห่วงว่าจะโดน ผิวปกติของเรานะคะ ผิวปกติที่ไม่ได้เป็นหูดไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยโดนได้ค่ะ
อือฮึ
ทาลงไปก็ไม่มีผลอะไรค่ะ
ไม่มีปฏิกิริยาอะไรครับ อืมไม่มีอาการอะไรเลยนะครับเท่าที่ผมลองใช้ดูไม่มีปฏิกิริยาเลย
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นแต่ไอ้ตรงที่เป็นติ่งเนื้อโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะค่อยๆแห้งไปแห้งไป
ค่ะ
แล้วมันก็หลุดไปเองคืองงเอ้ยมันหลุดเว้ยมันหลุดเว้ย
เนี่ยค่ะ เราคนจนมันเข้ากัน
ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้ง เราก็เติมน้ำ
ครับ
นะคะ แล้วก็อาจจะหาเป็นโหลหรือเป็น อะไรที่มันมีฝาปิดเนี่ย
ภาชนะที่ ครับ
มันจะไม่ค่อยแห้ง เราไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ
อ่า
แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆ วางอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ เติมน้ำเอานะคะ พอมันแห้งเราก็เติมน้ำเอา เนี่ยค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปแต้มเป็นตรงไหน สมมุติเราเป็นตรงนี้นะคะ เราก็แต้มตรงนี้ แต้มลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ก็ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ไม่ต้องไปห่วงว่า ผิวปกติมันโดนแล้วจะเป็นอะไรมันไม่กัด
จะเป็นอันตราย ไม่เป็นนะครับ
มันไม่ แต่มันจะแสบไอ้ตรงที่เราเป็น
เป็นเนื้อที่มันงอกออกมา
เป็นเนื้อที่มันออกมาตรงนั้น
ครับ
มันจะแสบนิดๆเองค่ะ ไม่ได้มาก แล้วแต่นะคะ บางคนก็อาจจะ อย่างของพี่ต้นเนี่ย 2 วันหลุด
ครับ
อย่างของฟ้าก็ทำเหมือนกัน เป็นอาทิตย์ถึงจะหลุดนะคะ
ครับ ครับผม
โอเค วันนี้
เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย
เราก็มีเกร็ดความรู้ตรงนี้มาฝากกันนะคะ
ครับผม มาฝากนะครับ
ก็
ครับ
ยังไงก็ต้องขอให้ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วมีอะไรที่เรา เป็นเกร็ดความรู้ที่จะมานำเสนออีกเนี่ยจะได้ทราบกันเราจะไม่ได้มีบ่อยๆ
ครับ ครับ
นะคะก็ยังไม่รู้ว่าในช่วงเกร็ดความรู้คราวต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็จะนำเสนออีกวันไหนก็คอยติดตามกันนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลา
ครับ
นะคะก็อย่าลืมนะคะ
ครับคิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับครับผม
คิดถึงวอคิดถึงบูไทเกอร์ค่ะ ค่ะวันนี้ขอตัวลาสวัสดีค่ะ